พาคุณผู้ชมไปติดตามการรักษาอาการของหญิงป่วยที่เป็นโรคอ้วนเธอหนักตั้ง 300 กิโลกรัมจำได้ไหมตอนนั้นเนี่ยก่อนที่จะเอาเธอเนี่ยออกจากบ้านมาได้เนี่ยคุณผู้ชมคะถึงขั้นที่เรียกว่าต้องรื้อประตูบ้านกันนะไม่งั้นเอาออกมาไม่ได้อะ
ต้องทุบบ้านอะเนาะ
ต้องทุบบ้านกันเนี่ยแล้วตอนนี้เนี่ยค่ะคุณผู้ชมคะทางด้านของโรงพยาบาลศิริราชรับเธอเข้ารักษาแล้วนะคะเดี๋ยววางแผนกันก็จะต้องมีการผ่าตัดกระเพาะและลำไส้ด้วยอย่างน้อยๆเนี่ยยังไงเนี่ยเธอก็ต้องเป้าหมายคือให้เธอกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติอะค่ะอันนี้เท้าความให้ฟังนิดหน่อยเนาะเผื่อใครไม่ได้ตามกันถ้าคุณผู้ชมยังพอจำได้เนี่ยเมื่อประมาณ
เออ
2 สัปดาห์ที่แล้วที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยากู้ภัยก็ช่วยเคลื่อนย้ายหญิงป่วยเป็นโรคอ้วนนะคะอายุ 35 ปีหนักมากถึง 300 กิโลกรัมเนี่ยแล้วเธอเนี่ยต้องนอนคว่ำหน้าตลอดเวลาใช้เครื่องช่วยหายใจตลอดเลยก็นำตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลสมเด็จพระสังฆราชอาการของเธอคือเหนื่อยหายใจติดขัดนะคะ ทีเนี้ยทีมโรงพยาบาลศิริราชและโรงพยาบาลสมเด็จพระสังฆราชก็วางแผนเคลื่อนย้ายผู้ป่วยมารับการรักษาต่อที่โรงพยาบาลศิริราชเคลื่อนย้ายผู้ป่วยด้วยรถพยาบาลฉุกเฉินค่ะจากหน่วยกู้ชีพกู้ภัยอยุธยาพอมาถึงโรงพยาบาลศิริราชเมื่อเช้านี้เนี่ยพยาบาลต้องดูแลกันอย่างใกล้ชิดเลยนะคะต้องตรวจระดับวัดค่าออกซิเจนอย่างต่อเนื่องด้วยต้องให้ออกซิเจนกันเป็นระยะระยะเลยตลอดระยะเวลาในการเคลื่อนย้ายอะค่ะ
คือปกติที่เธออยู่ในบ้านเนี่ย ไอ้คันว่าจะขยับตัวลุกขึ้นนั่งเนี่ยมันยังยากเลยถูกไหม
ใช่
นี่นะฮะก็นำตัวเข้าสู่การรักษานะครับเพราะว่าเรื่องของภาวะอ้วนของเธอเนี่ยมันอันตรายถึงแก่ชีวิตได้แล้วจริงๆนะครับแผนการรักษาเขาบอกแบ่งเป็น2ระยะช่วงแรกเนี่ย 1-2 เดือนแรกจะมีการประเมินอาการผู้ป่วยแล้วก็ภาวะแทรกซ้อนต่างๆในระบบปอดหัวใจการนอนหลับนะแล้วก็พยายามควบคุมอาหารออกกำลังกายนะขยับแข้งขยับขาให้ผู้ป่วยเนี่ยสามารถลดน้ำหนักได้สัก50กิโลกรัมหลังจากนั้นจะเข้าสู่กระบวนการผ่าตัดในระยะที่2คือผ่าตัดลดขนาดกระเพาะอาหาร
ค่ะ
และความยาวของลำไส้จะใช้หุ่นยนต์นะช่วยผ่าตัดที่มีความปลอดภัยแล้วก็รวดเร็วนะครับลองฟังเสียงคุณหมอหน่อยครับ
ยนต์เนี่ยน่าจะเหมาะกับคนไข้รายนี้มากเพราะว่าคนไข้หน้าท้องค่อนข้างหนางั้นการผ่าตัดจะเกิดความแม่นยำปลอดภัยนะครับซึ่งศิริราชเราก็เป็นผู้นำเรื่องการผ่าตัดหุ่นยนต์อยู่แล้วนะครับกว่าน้ำหนักจะลดลงได้เนี่ยใช้เวลานานเหมือนกันนะครับประมาณ 6-12 เดือน งั้นโดยรวมแล้วกว่าคนไข้จะสามารถลดน้ำหนักได้เนี่ยต้องใช้เวลาร่วมปีหนึ่ง
ก็ต้องให้เวลาเป็นปีนั่นแหละเพราะว่าจริงๆเนี่ยเธอแบบเป็นอย่างเงี้ยมานานแล้วนะคะแล้วก็อย่างที่บอกก็คือว่าเรื่องของการเผาผลาญในชีวิตประจำวันเนี่ยมันแทบจะไม่เกิดขึ้นอย่างที่คุณเกณฑ์ตั้งข้อสังเกตว่าเอ้ยแค่ลุกขึ้นนั่งเนี่ยก็คงยังทำไม่ได้เลยมันไม่ใช่แค่นั้นค่ะจริงๆอย่างที่บอกคือข้อมูลของเธอเธอนอนคว่ำหน้าตลอดเวลาเนาะเอาแค่ว่าแค่จะพลิกอะเปลี่ยนอิริยาบถจากการนอนคว่ำหน้ามานอนหงายอะแค่นั้นน่ะก็ยังทำไม่ไหว
ครับ เออ ครับ
แล้วถามว่าการเผาผลาญในระบบร่างกายมันจะไปเกิดขึ้นตอนไหนถูกไหมคะแต่ว่าทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย มันเป็นตั้งแต่เธอเป็นเด็กๆแล้ว
ใช่
แม่เนี่ยให้ข้อมูลบอกว่าลูกสาวเป็นคนอ้วนมาตั้งแต่เด็กเลยเมื่อ2 ปีที่แล้วอ่ะโหน่ากลัวเคยถึงขั้นว่าหัวใจหยุดเต้นเลยอะค่ะเขาก็คือพยายามบอกกันแล้วแหละว่าให้ควบคุมน้ำหนักนะควบคุมนะแต่คุณเข้าใจไหมว่าคือคนเคยกินน่ะและร่างกายมันเคยชินแบบนี้ไปแล้วอะนะคะ
อืม ครับ ฮะ
ก็ทำไม่ได้จน 2-3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยมันกำเริบหนักอะค่ะน้ำหนักเริ่มมากขึ้นเรื่อยๆดูท่าทางแบบไป100 โลไม่หยุด 200 โลไม่หยุดจนกระทั่ง300
ครับ
โลมันเป็นอย่างเนี้ยร่างกายอ่อนแรงแล้วทีนี้เคลื่อนไหวไม่ได้เลยค่ะ
ที่ก่อนเนี่ยเขาก็ยังเดินได้อยู่เขาก็เดินไปห้องน้ำห้องอะไรเองแต่ตอนหลังเนี่ยเขามาบอกว่าเขาอะเหมือนว่ากล้ามเนื้อเขาว่าไม่มีแรงตอนที่เขาเริ่มเดินไม่ได้อะเขาไม่ยอมให้สามีเขาบอกใคร คือคุณแม่ไปเขาก็อยู่ในห้อง จนแบบเขาไม่ไหว เขาก็เลยบอก ก็เลยติดต่อทางโรงพยาบาล โดยผ่านกู้ภัยก้อนที่แรกน้ำตาไหล ก็ไม่คิดว่าเขาจะเป็นอย่างนี้
โอ้นี่นะฮะก็เป็นเรื่องที่ทำให้คุณแม่เนี่ยทุกข์ใจเหมือนกันเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือมันไม่ใช่ว่า คนที่เขาอ้วนเนี่ยเขากินเยอะตลอดเวลาหรือว่าเขากินแบบไม่บรรยะบรรยังไม่ดูแลตัวเองเหมือนที่แบบหลายๆคนชอบมาแซวกันหรืออะไรต่างๆนานานะคุณผู้ชมมันอาจจะเป็นเรื่องของความผิดปกติในระดับฮอร์โมน
ค่ะ อืมค่ะ ใช่
ในระดับพันธุกรรมนะฮะเพราะว่าผมเชื่อว่าคนที่เขาอาจจะอ้วนแบบนี้เขาไม่ได้กินเยอะไปกว่าเราเท่าไหร่หรอก
ค่ะ คุณเคยได้ยินไหมคำนี้ที่เขาบอกว่าบางคนน่ะแค่หายใจก็อ้วนแล้ว
เออ
เนี่ยมันเป็นในระดับของพันธุกรรมอ่ะ
อืม
นะคะ
นะซึ่งที่สุดเนี่ยต้องเข้าไปรักษาเพราะว่าคุณหมอเขาจะใช้หลายๆทางหลายๆวิธีเนี่ยมาประกอบกัน
ใช่ ใช่แล้วก็ขอเป็นกำลังใจขอให้เธอมีพลังใจที่เข้มแข็งแล้วก็อย่าลืมนะคะว่าในกระบวนการรักษาทั้งหมดเนี่ยคุณหมอยังย้ำเลยว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการผ่าตัดกระเพาะเรื่องของการใช้เทคโนโลยีเรื่องของการควบคุมอาหารอะไรก็แล้วแต่สิ่งที่ต้องมีต่อท้ายอยู่เสมอนั่นก็คือออกกำลังกายด้วยถูกไหมเพราะการออกกำลังกายคือมันทำให้ระบบทุกอย่างมันไม่ใช่แค่การลดไขมันทำให้ผอมอย่างเดียวแต่มันหมายถึงการเสริมสร้างกล้ามเนื้อทุกๆอย่างในร่างกายเลยนะคะ
ใช่ อืม อา ฮะ ครับ ให้มันทำงานได้ปกติเนาะนะแล้วก็สำหรับเคสนี้เนี่ยเขามีข้อมูลมาบอกว่าใช้สิทธิบัตรทอง30
ค่ะ
บาทในการรักษาด้วยนะครับก็ดังนั้นใครที่อาจจะมีปัญหาหรือว่าลักษณะคล้ายๆกันเนี่ยคุณผู้ชมลองไปปรึกษานะหน่วยงานที่เป็นหน่วยงานโรงพยาบาลหรือต่างๆเนี่ยใกล้บ้านดู
ค่ะ ตามสิทธิ์ที่เรามีอยู่นะคะ
ใช่ ครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ